กินครับกิน เดี๋ยวผมไปเช็ดรถให้นะครับ
ฉันน่ะจะเป็นคนกินก๋วยเตี๋ยวชามนี้เอง ใช้ได้ดีนี่ สะอาดดีมากเลยนะ อ่านี่ก๋วยเตี๋ยวของนายที่นายอยากกิน
ขอบคุณมากนะครับ
เป็นยังไงบ้างล่ะ เวลากินของที่หามาด้วยจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง มันอร่อยมากกว่าจริงไหม
พี่นิดจริงๆแล้วอ่ะน้องเขาก็ลำบากอยู่แล้วนะทำไมต้องให้ทำอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ
จริงๆแล้วฉันจะให้เขากินเลยก็ได้นะ แต่ต่อไปล่ะ เขาจะทำยังไง สู้เราสอนวิธีหาปลาให้เขาไม่ดีกว่าหรอ และถ้าวันหนึ่งปลาเขาหมด เขาก็จะได้หาปลาเองได้
อือหือพี่สาวฉันเนี่ยมีความรู้รอบตัวเลยนะเนี่ย
เจ๊ครับ ผมขอยืมเงินสักสามร้อยได้ไหมครับ ผมจะซื้อตั๋วกลับบ้านนะครับ
ได้สิ แต่นายต้องช่วยฉันสักอย่างหนึ่งนะ นายไปเก็บขวดมาให้ฉันสิบกิโล หรือไม่รวมกระดาษด้วยก็ได้ นายถึงจะได้เงินจากฉันไปสามร้อย
ได้ครับเจ๊ ผมมาแล้วครับเจ๊ นี่ครับ ผมหาได้สิบกิโลเลยนะครับ
ทำงานไวดีนะ แล้วก็เร็วมากด้วย